ครับผม วันนี้ก็ จะมาทำน้ำหมักผลไม้รวมครับ เป็นหัวเชื้อตกปลานะครับ ได้สูตรมาจาก YouTube อีกทีหนึ่ง สูตรได้มาจากนาทีม Channel นะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อช่องเพิ่นนะครับเนาะว่ารับได้เครดิตมาจากเพิ่น ส่วนประกอบมีนะครับ กล้วยน้ำว้าครับ 2 หวี กล้วยน้ำว้านะครับ2 หวีเอาแบบ ฉ่ำๆหน่อยนึงนะครับ แล้วก็กากน้ำตาลครับ กากน้ำตาล ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ครับลูกยอ ลูกยอแบบ ลูกนิ่มๆนะครับสุกๆดีๆ กินง่ายดีครับลูกยอประมาณ 10 ลูกนะครับต่อ กล้วย2 หวีแล้วก็ ถ้าเร่งให้มันเป็นนะครับให้มันเป็นเร็ว นี่ครับ ฝาหลวมฝาหลวม
มานั่งนี่
นี่ครับฝาหลวมเลย
ไปอยู่
ครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยครับ ตัวคนแรกก็คือว่า เราจะ ใช้มีดตัวนี้ หั่นเป็นแผ่นๆนะครับ หั่น นี่นะครับ ย้อนแสงหน่อยหนึ่งเนาะครับเนาะ แล้วนี่ผมก็ดู เบิ่งเพิ่นมาอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็มาทำตามยังบ่ทันได้ไปเทส ผมก็เลยสิใส่บักสองซาวนะครับเพื่อเร่งให้มันเป็นเร็วเพื่อจะได้เทสเร็วนะครับ แต่ ถามว่าบ่ใส่ได้บ่ได้ครับแต่ว่าต้องใช้เวลานานในการหมักครับอย่างน้อยก็ต้อง 2-3 เดือน ถึงจะใช้งานได้ครับสำหรับน้ำหมักผลไม้ดองอีกอย่างหนึ่งครับที่ว่า ใส่ถ้ามีก็ใส่ก็ดีครับคือมะขวิดนะครับ มะขวิดมะขวิดอันนั้นถ้ามีใส่ก็ดีครับเพราะว่าผมหาบ่ได้นะครับมันหายากก็เลยบ่ได้ใส่ ก็ถ้าบ่ได้ใส่บักขวิดก็รอไปใส่ตอนเราผสมรำก็ได้ครับที่ก่อนจะตกเราก็ซื้อมะขวิดถุงมาเราก็มาใส่นำก็ได้
วันนี้นะคะเราจะมาทำน้ำมัน
หั่นไป หั่นไป หั่นยอเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งตอนยอ ประมาณนี้นะครับยอ ประมาณ นี้ครับ เดี๋ยวต่อไปก็หั่นกล้วยนะกล้วย น้ำว้าฉ่ำๆนะครับมันถึงจะเป็นเร็ว แล้วก็เป็นไวนะครับ ต้องเอาแบบ ฉ่ำๆนะครับ
พี่เอ็มเป็นอะไร
หั่นเป็นแว่นเป็นแว่นอย่างเงี้ยครับ หั่นแบบนี้ หั่นประมาณนี้ครับ คั่นไปครับคั่นจน คั่นให้หมด2หวีเลยเนาะครับใส่ทั้งหมดเลย กล้วย2หวี ต่อลูกยอจัก10ลูกหรือ10กว่าลูกครับตามที่น้าทีมเพิ่นแนะนำมา คั่นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าตอนนี้ก็หั่นกล้วยไปที่เรียบร้อยแล้วครับเนี่ยกล้วย2หวีเนาะครับ กล้วย2หวีแล้วก็ลูกยออีก10ลูก10กว่าลูกก็ได้ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราใส่กากน้ำตาลนะ นี่กากน้ำตาลใส่เพื่อบ่ให้ ไอ้กล้วยกับลูกยอมันเสียนะครับเพราะสิมีจุลินทรีย์แล้วก็ไปย่อยสลายตัวกล้วยกับ ตัวลูกยอให้มันเข้ากันนะครับ ราดลงไปครับ ผมก็ใส่หมดเลยแก้ว ใส่เลยนะครับ แล้วก็ต่อไปก็ นี่นะครับ2ซาวนะครับ2ซาว ผมก็ใส่จัก ครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งก็พอ หน่อยประมาณนี้โอเค แล้วก็คนนะครับคนมันเข้ากัน โอเคครับ คนเรียบร้อยแล้วนี่ครับ หน้าตาก็ได้ประมาณนี้ครับ แล้วเราสิ ใส่ถังกันนะครับใส่ถังแล้วก็ปิดฝาไว้ มันได้คายตัวออกมานำ เดี๋ยวมันสิระเบิด นี่ครับถังผมก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาเทใส่ถังเลย ปิดฝาครับเป็นอันเรียบร้อย สำหรับหัวเชื้อนี่ครับ ใช้ตกพวกปลาเก็ดนะครับปลานิลตะเพียนยีสก หรือ พวก ปลาเก็ดครับสายขาวพวกอย่างประมาณนี้นะครับ แล้วอีกอาทิตย์หนึ่งผมสิลองเอาไปเทสเบิ่งนะครับ ว่ามันสิได้ผลบ่ ขอบคุณช่อง หน้าทีม Channel ครับที่ แบ่งปัน สูตรเหยื่อดีๆมาให้กันได้ลองเบิ่งนะครับเนาะ ครับผู้ใดสิเอาไปลองทำเบิ่งได้ครับทำง่ายครับ แล้วก็องค์ประกอบบ่หลายอย่างครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ